สวัสดีค่ะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะ เพราะ Food Clinic ครบรอบ 1 ปีค่ะทุกคน ลี่กับทีมงานก็เลยอยากจะมาฉลองด้วยการแจกขนมปังไก่ขาอ้วนข้าวโพดเนยสดจากร้าน Smiley Bakery ร้านของลี่เองนะ ให้กับน้องๆที่โรงเรียนเทศบาลนาดีจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ถ้าใครสนใจขนมร้านลี่เนี่ยลี่แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรารอมาเจอน้องๆอนุบาล 3 กันดีกว่าค่ะ อยากกลับไปเป็นเด็กอีกรอบเลย ตอนเด็กๆเราเล่นอะไรอะมาเก็บ 1 2 2ยังไม่3 2 1 2 3ยกมือ
ผมได้3 อัน
วันนี้เราก็ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลี่ต้องขอบคุณโรงเรียนเทศบาลนาดี จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็น้องๆทุกๆท่านเลยนะ ที่ให้ความร่วมมือกันดีมากค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้สนุกสนานมากทั้งน้องๆ แล้วก็ทีมงานรวมถึงลี่ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบของช่องนะคะลี่ก็ขอขอบคุณทุกๆ follower ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยที่ติดตามช่อง Food Clinic นะ ทางเราสัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ มาสู่สังคม ดูเป็นช่องคนดีมากเลยค่ะ เอาเป็นว่า ติดตามลี่ต่อไปนานๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ Food Clinic at Kitchen.